ารอุบัติเหตุหรือว่าตกตะแคงพลิกคว่ำนะครับ จะมีการผิดรูปผิดทรงนะครับจะเห็นชัดเจนเลยถอดกันมาขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็หายห่วงได้เลยนะครับ ไม่มีใด ๆ ทั้งสิ้นนะ นี่เลยนะ แล้วก็ เสา B นะครับ มาถึงเสา A ฝั่งผู้ขับนะครับ เป็นไงล่ะ เป๊ะ นะครับ สวยๆ งามๆกันเลยนะครับ number จากโรงงานนะครับ อยู่ครบอยู่ถ้วนนะก็จะเลื่อมๆใสๆ จากเลอะ ฝุ่นละออง ตอนนี้ก็ใสปิ๊งกันไปเลยนะครับโอเคนะเกียร์ออโต้นะครับสี่ speed ขับเคลื่อนสองล้ออ่านะ โอเคครับ isuzu mu เซเว่นนะ ผมยังมีให้เลือกให้ชมอีกหลาย ๆ คันกันเลยนะครับมาฟังมาชมฝั่งซ้ายกันหน่อยเสา C ของผู้โดยสารนะครับ นี่แมทเออเป็น arc เรียงกันอย่างสวยงามมาถึงเสา B นะครับ ปิ๊งปิ๊งนะครับ ไม่มีการตัดการต่อไม่มีผิดรูปนะครับ อ่า แล้วก็เสา B มาถึงเสา A ฝั่งซ้ายนะครับนี่น็อต number อยู่ครบอยู่ถ้วนนะครับ เป็น arc นะครับเสา B นะครับ มาถึงเสา A ฝั่งซ้ายสวยปิ๊งทุกส่วนนะครับอ่า number จากโรงงานนะครับ marker marker อยู่ครบอยู่กลมคมสวยโอเคปิ๊งปิ๊งกันไปเลยนะครับโอเคนะครับเช่นใดก็ขอฝากไว้หน่อยแล้วกันถ้าเกิดว่าท่านลูกค้ามีความสนใจรถสไตล์ครอบครัวสไตล์ ppv นะครับกับ isuzu mu เซเว่นนะผมยังมีให้เลือกให้ชมให้แสดงความเป็นเจ้าของกันอีกหลายรุ่นหลายคันหลายสเปคกันเลยนะครับโอเคติดตามกันได้จามรรถสวยครับ